เคยคิดว่าโดนลมและแสบตาเป็นเรื่องปกติจนได้มารู้ว่าเป็นสัญญาณอาการของต้อลม
ติ
ก่อนหน้านี้ก็เป็นเหมือนสาวๆหลายคน คือตาแห้งตอนเช้าโดนลมแล้วแสบ ตาแดงง่ายบางทีก็อักเสบ จนต้องหรี่ตาเวลามีแสง ตอนแรกก็คิดว่าคงทำงานหนักไปพักผ่อนไม่พอ หรือจ้องจอเยอะ แต่พอไปตรวจและหาข้อมูล ก็พบว่าอาการนี้เป็นจุดเริ่มต้นของต้อลม ถ้าปล่อยไว้ไม่ดูแลอาการก็จะลุกลามกลายเป็นต้อเนื้อได้
ต้องรีบปรับพฤติกรรมใหม่
ไม่นั่งหันหน้าใส่ลมไม่มองจอในที่มืดเกินไป
และ
เติมวิตามินบำรุงสำหรับคนที่ทานอาหารไม่ครบ5หมู่รู้ตัวไม่ค่อยกินผักผลไม้เลยเติมโฟกัสวันละ 2เม็ดก็รู้สึกได้เลยว่าดวงตาชุ่มชื้นขึ้น
ยา 1 สัปดาห์
จ้องจอแล้วสบายตาขึ้น เวลาตื่นนอนก็ไม่ปวดกระบอกตาเหมือนแต่ก่อนแล้วดวงตาเริ่มส่งสัญญาณตาล้าพร่ามัวแสบตาบ่อย
เมื่อ
ปวดกระบอกตาปวดขมับ อย่าปล่อยไว้ให้ลุกลาม จนยากที่จะดูแลรักษาต้องไปจบที่ขึ้นเขียงผ่าตัดลอกต้อมาดูแลดวงตาตั้งแต่วันนี้โฟกัสเม็ดม่วง
หรือ ด้วย โปรโมชั่นพิเศษ
1 กระปุกจาก 890 บาท ลดเหลือ 490 บาทส่งฟรี
2 กระปุกลดเหลือ 780 บาทส่งฟรี
เพราะดวงตามีเพียงคู่เดียว ดูแลบำรุงดวงตาในยุคใช้จอเยอะกันค่ะ